ในโลกนี้เรามักจะได้ยินคำสอนว่า จงเป็นคนดี จงมีน้ำใจ จงเป็นผู้ให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามและควรทำ แต่ก็มีคำถามที่ค้างคาใจอยู่เสมอว่า แล้วทำไมคนที่ใจดีมากๆ บางคนถึงต้องมาเจอความลำบากในชีวิต ทำไมคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น กลับถูกคนอื่นเอาเปรียบ เคยสงสัยไหมครับว่า บางทีความเห็นแก่ตัวอาจไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไป โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีจิตใจดีและมีบุญมาก วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจกับประโยคที่อาจจะดูขัดแย้งกับความรู้สึกอย่าง "ผู้มีบุญมากต้องรู้จักเห็นแก่ตัว ไม่งั้นชีวิตจะลำบาก" แต่ความหมายที่แท้จริงของมันไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัวแบบมุ่งร้าย แต่เป็นการเห็นแก่ตัวแบบมีปัญญา เพื่อปกป้องบุญของตัวเองต่างหากครับ เมื่อบุญต้องถูกปกป้องจากบาป ในความหมายทางธรรมะ การเห็นแก่ตัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการโลภหรือเอาเปรียบผู้อื่น แต่หมายถึงการรู้จักปกป้องตัวเองและรักษาบุญที่เราได้สั่งสมมา เพื่อไม่ให้บุญนั้นต้องถูกทำลายหรือถูกเบียดเบียนไปโดยเปล่าประโยชน์ การเป็นคนดีที่ขาดปัญญาอาจทำให้เรากลายเป็นเป้าหมายของคนที่คิดจะเอาเปรียบ และนั่นจะทำให้เราต้องพบกับความลำบากโดยไม่จำเป็น รู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ควรให้ การมีเมตตาเป็นสิ่งที่ดี แต่การให้ความช่วยเหลือที่ไม่ถูกที่ถูกทางอาจนำมาซึ่งปัญหาได้ ตัวอย่างเช่น การให้เงินทองกับผู้ที่ไม่รู้จักทำงาน แต่ต้องการเงินไปใช้จ่ายในทางที่ผิด หรือการช่วยเหลือคนที่ไม่ยอมช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งจะกลายเป็นการส่งเสริมให้เขาจมอยู่กับความทุกข์ต่อไป กำหนดขอบเขตของตัวเอง คนใจดีหลายคนมักไม่มีขอบเขตให้กับตัวเอง ยอมให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตมากเกินไป จนบางครั้งต้องแบกรับภาระของคนอื่น จนตัวเองต้องลำบาก การรู้จักเห็นแก่ตัวในที่นี้คือการรู้จักขีดเส้น แบ่งแยกว่าอะไรคือเรื่องของเรา อะไรคือเรื่องของคนอื่น เพื่อที่เราจะได้ใช้เวลาและกำลังกายกำลังใจ ไปกับการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ให้คนอื่นสูบบุญของเราไป ในทางธรรมะ เชื่อว่าพลังงานของจิตใจสามารถส่งผ่านถึงกันได้ เมื่อเราเป็นผู้ให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เราก็เหมือนได้ให้พลังงานดีๆ ออกไป แต่เมื่อเราพบคนที่ชอบเอาเปรียบ ขโมยเวลา หรือทำให้เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ นั่นก็เหมือนกับเขากำลังสูบบุญหรือพลังงานดีๆ ของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ตัวอย่าง คุณหมอในโรงพยาบาลที่รักการรักษาคนไข้มากๆ แต่ไม่ยอมพักผ่อน ยอมทำงานเกินเวลาทุกวัน จนในที่สุดตัวเองก็ล้มป่วย การที่ท่านไม่ยอมเห็นแก่ตัว เพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง ก็ทำให้ท่านต้องหยุดการทำความดีไปโดยปริยาย การมีบุญมากคือสิ่งที่ดีงามครับ แต่บุญนั้นจะเปล่งประกายอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อเรามีปัญญาควบคู่กันไป การรู้จักเห็นแก่ตัวในแบบที่ผมเล่าไปข้างต้น จะช่วยให้เราสามารถปกป้องบุญของเรา และสามารถทำความดีได้อย่างยั่งยืน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบกรับความทุกข์ของคนอื่นไว้ทั้งหมด ในโลกนี้เรามักจะได้ยินคำว่า บุญและปัญญาควบคู่กันไปเสมอ หลายคนอาจจะคิดว่าบุญคือการที่เราได้ทำความดี แล้วปัญญาคือความฉลาด แต่จริงๆ แล้วความหมายของสองคำนี้ในทางพระพุทธศาสนามีความลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ และการที่เราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและบรรลุธรรมได้นั้น เราต้องมีทั้งบุญและปัญญาควบคู่กันไป วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ของปัญญากับบุญ และจะมาไขข้อสงสัยที่ว่าทำไมคนที่มีบุญมากถึงต้องมีปัญญา และทำไมคนที่มีปัญญาถึงต้องมีบุญด้วย รับรองได้เลยว่าเมื่อฟังจบแล้ว ทุกท่านจะมองเห็นเส้นทางสู่ความสุข และความสำเร็จในชีวิตที่ชัดเจนยิ่งขึ้นแน่นอนครับ เมื่อบุญเป็นพลังงาน และปัญญาเป็นเข็มทิศ ลองจินตนาการดูนะครับว่า บุญก็เหมือนพลังงานหรือเชื้อเพลิงที่ทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปได้ เมื่อเราทำบุญ เราก็เหมือนกับได้เติมพลังงานให้กับชีวิตทำให้เรามีความสุข ความเจริญ และมีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ในขณะที่ปัญญาก็เหมือนเข็มทิศที่จะคอยนำทางให้พลังงานนั้นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ปัญญาจะช่วยให้เราแยกแยะได้ว่า อะไรคือบุญแท้ อะไรคือบุญเทียม และอะไรคือหนทางที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ที่แท้จริง คนมีบุญแต่ขาดปัญญา เปรียบเหมือนคนที่มีรถยนต์ที่มีเชื้อเพลิงเต็มถัง แต่ไม่มีเข็มทิศนำทาง รถอาจจะวิ่งไปได้ไกล แต่สุดท้ายก็อาจจะหลงทางและไม่ถึงเป้าหมายที่แท้จริงได้ คนที่มีบุญมากแต่ขาดปัญญา อาจจะหลงไปกับการทำบุญที่ไม่ถูกที่ถูกทาง หรือใช้บุญที่ตนมีไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น เช่น การหลงไปกับอบายมุขหรือใช้ชีวิตอย่างประมาท จนบุญที่มีอยู่ค่อยๆ ร่อยหรอไป คนมีปัญญาแต่ขาดบุญ เปรียบเหมือนคนที่มีเข็มทิศนำทางอย่างดี แต่รถยนต์ไม่มีเชื้อเพลิงให้ขับเคลื่อนไปได้เลย คนที่มีปัญญาแต่ขาดบุญ ก็เหมือนคนที่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว รู้ว่าอะไรคือความจริงของชีวิต แต่กลับไม่มีพลังงานที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความดีนั้นได้ ตัวอย่าง พระโมคคัลลานะ ท่านเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ผู้มีฤทธิ์มาก แต่ท่านก็เคยทำบาปหนักในอดีตชาติ ซึ่งบาปนั้นก็ได้ตามมาส่งผลในชาตินี้ แม้ท่านจะบรรลุธรรมแล้ว แต่ก็ยังต้องเผชิญกับกรรมเก่าที่ตามมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ถึงแม้จะมีปัญญามากแค่ไหน แต่กรรมเก่าบาปที่ทำไว้ก็ยังคงส่งผลอยู่ดี ดังนั้นการใช้ชีวิตให้มีความสุขและเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง จึงต้องมีทั้งบุญและปัญญาควบคู่กันไปครับ เราควรหมั่นสั่งสมบุญด้วยการทำความดี และหมั่นเจริญปัญญาด้วยการฟังธรรมและพิจารณาความจริงของชีวิต เพื่อให้ทั้งสองสิ่งเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และนำพาชีวิตของเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่แท้จริง นั่นก็คือพระนิพพาน ถ้าชอบเรื่องราวที่ให้ข้อคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลูกซอ HOLIDAY ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีครับ